บรรดาแม่ข่ายดิไอคอนต่างอกสั่นขวัญแขวนหลังจากแถวที่1ถูกจับแถวที่2และแถวต่อไปบอกใครจะโดนบ้างกูจะโดนไหมต่างคนต่างหวาดระแวงนะฮะก็หลังจากเมื่อคืนทางกองบัญชาการสอบสวนกลางก็มีการออกหมายจับไปควบคุมบรรดา18บอสนำไปควบคุมตัวที่กองบัญชาการสอบสวนกลางนะโดยแยกหญิงชายก็มีบรรดาบอสโดนจับไปเยอะเลย ทั้งบอสพรบอสแซมบอสมินบอสกันและยังรวมเป็นบอสต่างๆอีกนะครับเป็นบอสปันบอสโฮมบอสวินบอสจอย18คนนะฮะไปควบคุมตัวไว้หลายคนบอกโอ้โหกังวลเลยตอนนี้นะเพราะคิดดูนะครับบรรดาพีระมิดพันล้านนะจาก1เป็น5จาก5เป็น25มันคูณเท่าทวีตัวนะฮะตัวบรรดาแม่ข่ายเกิดขึ้นเยอะแยะยุบยับไปหมดนะฮะต้องดูว่าตรงนี้หลายคนระแวงว่าในห้องขังจะมีที่ขังหรือเปล่านะแต่หลายคนก็บอกว่าผมก็โดนหลอกฉันก็โดนหลอกโดนต้มเงินเหมือนกันแล้วก็มีการเข้าไปเป็นแม่ข่ายแต่ฉันเสียเงินฉันโดนหลอกอย่างนี้ฉันมีความผิดเหรอแบบไหนผิดแบบไหนไม่ผิดบอกให้กูติดกูจะติดนานไหมนะฮะเรื่องนี้เรามาวิเคราะห์กันสักนิดนึงบอกให้จะโดนหรือเปล่า การที่จะโดนร่วมกันกระทำความผิดกับบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป ตรงนี้ก็ต้องมามองดูว่าในบรรดาแม่ข่ายจริงอยู่มีการไปร่วมชักชวนกันเป็นทอดๆเป็นเครือข่ายแต่ในส่วนบุคคลที่ทางกฎหมายถือว่าร่วมกระทำความผิดจริงๆน่ะมันจะต้องเป็นลักษณะการร่วมเป็นองค์กรหรือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับทางบริษัทเป็นหลัก นะฮะแบบเขาดูยังไงก็ดูพฤติกรรมนะฮะว่าตัวคุณเข้าไปเกี่ยวข้องไหมเป็นกรรมการมีตำแหน่งไหมมีการเข้าไปบริหารและโดยเฉพาะมีรายได้พิเศษไหมมีค่าตอบแทนพิเศษเป็นรายเดือนไหมตรงนี้สำคัญนะฮะหลายคนที่กังวลบอกให้ดูดีๆนะ ทีนี้ถ้าเราจะมาจับในแนวการวินิจฉัยของศาลนะท่านก็มองดูในส่วนของพฤติกรรมการกระทำและบทบาทหน้าที่ในบริษัทนั้นๆว่าคุณเข้าไป action ขนาดไหนตรงนี้เดี๋ยวทนายอานนท์จะให้ข้อสังเกตนิดนึงว่าบรรดาบุคคลหรือแม่ข่ายที่จะเข้าข่ายในการร่วมกระทำความผิดกับบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป ตรงนี้เป็นแม่ข่ายประเภทไหนนะฮะอันดับแรกนี่ถ้ามองตามแนววินิจฉัยศาลฎีกานะไม่ได้คิดเองศาลจะมองดูว่า1คุณรู้ข้อเท็จจริงของบริษัทขนาดไหนนั่นคือคุณทำงานมานานหรือยังรู้ข้อเท็จจริงไหมว่าบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้มีรายได้มากมายแต่มีการไปอุปโลกหลอกคนนะว่ามีรายได้โน่นนี่นั่นนะฮะชักชวนเข้ามาในสินค้าขายตรงนี้ก็ไม่ได้วิเศษเลิศเลอหลังบ้านก็ไม่ได้ดีไม่ได้มีระบบจัดเก็บหรือจัดการขายที่ดีเลยแต่ก็ยังไปโฆษณาชวนเชื่อเขา นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าแม่ข่ายคนนี้เสี่ยง 2. ตำแหน่งนะฮะศาลจะมองดูว่าการที่คุณมีตำแหน่งในบริษัทดิไอคอนมีภาพโชว์มีตำแหน่งบริหารเรียกบอสนั่นบอสนี่เวลาเอาภาพขึ้นก็ไปโชว์เอาไปแห่คุณยอมให้เขาเชิดตัวออกนั่นคือคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวร่วมในองค์กรคือเอาภาพคุณไปแสดงก็ต้องถือว่าคุณร่วมกับทางบริษัทไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะโดยเฉพาะเอาไปติดเป็นโลโก้ไปติดชักชวนเพื่อให้คนหลงเชื่อตรงนี้ นะการมีตำแหน่งตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดี ส่วนอย่างที่3ก็คือพฤติกรรมการชักชวนว่าคุณเนี่ยไปชักชวนไหม มีการจัดคอร์สบรรยายไหมเป็นอาจารย์บรรยายในเปิดคอร์สการอบรมแต่ละครั้งไหมมีการเชิญไปบรรยายความสำเร็จชั้นจากแม่ค้าขายของ ปัจจุบันกลายเป็นผู้บริหารมีเงินทองบ้านช่องรถลาเฟอร์รารี่แลมโบเหล่านี้ถือว่าคุณน่ะยอมให้เขาเชิดตัวออกแล้วกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทที่ร่วมในการใช้คุณไปชักชวนคนตรงนี้เสี่ยงที่ศาลจะมองดูว่าเป็นการร่วมกระทำความผิด ส่วนที่4รายได้เราต้องดูว่าคุณมีรายได้จากการเป็นที่แม่ข่ายไปชักชวนเขาหรือคุณมีเงินเดือนกินพิเศษ ถ้ามีเงินเดือนมีโบนัสมีค่าตอบแทนพิเศษตรงนี้ถือว่าเสี่ยงเพราะว่าคุณมีรายได้จากการที่บริษัทจ่ายตรงให้คุณจากการกระทำหน้าที่เป็นพนักงานเป็นกรรมการของบริษัทตรงนี้เสี่ยงที่ศาลจะมองดูว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งร่วมกระทำผิดกับทางบริษัท ในส่วนที่5ก็คือพฤติกรรมตำแหน่งนะคุณมีอำนาจในการดูแลบัญชีดูแลการโฆษณาดูแลคุณภาพสินค้าหรือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับทางบริษัทไหมมีอำนาจสั่งการมีอำนาจดูแลมีอำนาจจัดประชุมเรียกประชุมอะไรเหล่านี้ไหมตรงนี้สำคัญนะฮะแต่ส่วนบุคคลที่บอกเฮ้ย กูก็โดนหลอกกูไม่ได้ไปเป็นแม่ข่ายโดนเขาหลอกมาก็เลยทำหน้าที่ต่อไปโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงตรงนี้ก็จะมองในมุมกลับกันนะฮะว่าคุณเพิ่งเข้ามาอยู่2คุณไม่ได้มีการติดรูปโชว์ตำแหน่งหลาไม่มีการเอารูปไปติดบอร์ดผู้บริหารไม่ได้มีการเอาไปนั่งในตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ก็จะถือว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของเรื่องรายได้ถ้าการที่คุณมีรายได้นะตรงนี้ถ้าไปมีค่าตอบแทนพิเศษมีโบนัสมีเงินเดือนกินประจำตรงนี้ถือว่าเสี่ยงเลยเพราะถือว่าคุณเป็นพนักงานบริษัทคุณเป็นกรรมการบริษัทไปแล้วตรงนี้เสี่ยงที่จะศาลมองว่าคุณมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทางบริษัทร่วมแรงร่วมใจนะฮะมีเจตนาร่วมกันยึดถือเอาการกระทำของบริษัทเป็นของคุณยอมให้คุณ แห่ภาพคุณเข้าไปกับบริษัทตรงนี้จะถือว่าคุณถลำเข้าไปร่วมเป็นองค์กรซึ่งศาลอาจจะมองดูว่ามีความผิดได้ตรงนี้มาดูแนวฎีกาวิเคราะห์กันสักนิดนึงว่าเกี่ยวข้องยังไงบ้าง คำพิพากษาฎีกาที่ 886/2536 ศาลวินิจฉัยในเรื่องการร่วมกระทำผิดไว้ค่อนข้างชัด การที่จำเลยที่ 4 ซึ่งเป็นกรรมการของบริษัทจำเลยที่ 1 ร่วมกับจำเลยที่ 6 รับเงินจากผู้ร่วมลงทุนแล้วนำไปมอบให้จำเลยที่ 1 รับผลประโยชน์จากจำเลยที่ 1 มามอบให้กับผู้ร่วมลงทุนโดยจำเลยที่ 4 ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากจำเลยที่ 1 เป็นเงิน 1% ชักชวนให้บุคคลทั่วไปร่วมลงทุนเป็นการที่จำเลยที่ 4 และจำเลยที่ 6 กู้ยืมเงินตามพระราชบัญญัติ ตามพระราชกฤษฎีกาการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน 2527 แล้วแม้จำเลยที่ 4 จะได้ฟ้องจำเลยที่ 1 จำเลยที่ 2 จำเลยที่ 3 และที่ 5 เป็นคดีอาญาฐานฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและเป็นโจทก์ฟ้องคดีล้มละลายก็ตามแต่ก็ยังถือว่าจำเลยที่ 4 และจำเลยที่ 6 ร่วมดำเนินกิจการกับจำเลยที่ 1 อยู่นั่นเองนะฮะและมีอีกฎีกาหนึ่งที่ใกล้ชิดมากเป็นฎีกาที่ 10330/2557 แม้พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบรับฟังได้ว่าเพียงว่าจำเลยที่ 1 พูดชักชวนปผู้เสียหายที่ 5 เพียงคนเดียวให้ร่วมลงทุนส่วนผู้เสียหายอื่นถูกผู้ร่วมกระทำความผิดคนอื่นหลอกลวงชักชวนให้เข้าร่วมลงทุน ไม่จำเป็นที่จำเลยจะต้องกระทำต่อผู้เสียหายแต่ละคนด้วยตนเองเพียงจำเลยกระทำการดังกล่าวต่อผู้เสียหายที่ 5 โดยแนะนำตัวเองว่าเป็นผู้ช่วยผู้บริหารและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนพาผู้เสียหายที่ 5 เดินชมสถานที่ซึ่งมีพนักงานกว่า 30 คนนั่งประจำเครื่องคอมพิวเตอร์หลายเครื่องจนผู้เสียหายหลงเชื่อและมอบเงินให้แก่จำเลย ส่วนผู้เสียหายที่ 1 ถึง 4 6 11 ก็ถูกจำเลยหลอกลวงในทำนองเดียวกันแสดงว่าจำเลยมีเจตนาร่วมกันในการหลอกลวงประชาชนกระทำต่อบุคคลตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ก็ต้องถือว่าเป็นการร่วมกันถ้าคุณมีพฤติกรรมที่ไปแสดงตนนะฮะมีพฤติกรรมที่ไปชักชวนมีพฤติกรรมที่ไปรับผลประโยชน์ตอบแทนตรงนี้ก็ต้องถือว่าใกล้ชิดยิ่งมีตำแหน่งผู้บริหารไปแนะนำตัวแล้วพาเขาดูกิจการให้คำมั่นให้ความมั่นใจให้คำยืนยันเขาเหล่านี้ศาลจะมองว่าร่วมทันทีเลย แต่ส่วนในการที่โทษจะหนักไหมตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าการชักชวนแต่ละครั้งคุณมีการชักชวนไปกี่รอบนะศาลอาจจะมองดูเป็นการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระให้รวมทุกกระทงโทษก็ได้ แต่โทษที่กระทำผิดในตรงนี้ก็จะเป็นฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จอันมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปี ซึ่งตามกฎหมายมาตรา 91 บอกว่าผู้ใดกระทำความผิดหลายกรรมให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิด แต่รวมทุกกระทงโทษแล้วต้องไม่เกินกำหนดดังต่อไปนี้ วงเล็บ 2 20 ปีสำหรับความผิดซึ่งมีกระทงโทษหนักสุดจำคุกตั้งแต่ 3 ปีแต่ไม่เกิน 10 ปีให้ลงโทษไม่เกิน 20 ปี ตรงนี้ก็ต้องถือว่าคุณมีการจัดประชุมกี่ครั้ง มีการร่วมสัมมนากี่ครั้ง แล้วชาวบ้านเฮเข้าไปลงทะเบียนสมัครลูกข่ายนะฮะมันก็จะถือว่าเป็นการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระ ตรงนี้ศาลจะมองดูรอบการกระทำความผิดแต่ละครั้ง 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง อาจจะรวมกระทงละ 5 ปี 5 ปี 5 ปี แต่รวมสุดท้ายแล้วก็จะไม่เกิน 20 ปีตามมาตรา 91 ดังนั้นแม่ข่ายคิวต่อไปนะฮะบรรดาที่ไปร่วมหลอกร่วมเป็นกรรมการหรือให้เขาโชว์ตัว มีตำแหน่งบอสนั่นบอสนี่ เตรียมตัวเข้าแถวรอไว้เลยนะฮะตรงนี้เสี่ยงว่าทางกรมสอบสวนกลางเขาจะนำหมายจับไปพบท่านที่บ้านระวังให้ดีๆ